ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ โจเชื่อทุกท่านนะครับเด็กอีกแล้ววันนี้นะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามผม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ อาการไม่ค่อยดีนะครับทำงานทั้งแดดร้อนนะครับพี่น้อง ขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ถูกนะครับวันนี้1551นะครับ ก็ไม่เข้าพิเศษเข้า VIP นะครับก็เกือบไปนะครับพี่น้อง ก็เป็น726นะครับที่จริงก็ หน้า626นะครับ ก็ที่ลงให้ ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่เข้าพี่น้อง ขอประทานอภัยทุกท่านทุกคนด้วยนะครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกนะครับ พรุ่งนี้คงจะเข้าเต็มๆนะครับพี่น้องก็กราบสวัสดีครับ โอมหานชาลิติอิติอรหังจักขุปันทังนะชาลิติ สมนามหาสมนามนุษย์สุทธิมาคัจยะคัจหิติสาวละอุอมะ มาอุอิสาวละอุอมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังปสิทธิเมพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆัง พุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ข้าแต่พระคุณเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในหน้าที่นี้และสากลโลกนี้ขอให้จงมาดลบันดาลให้ ลูกเพจของลุงของเก่าทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีเงินมีทองใช้ ให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกผู้ทุกนามเทิน ข้าแด่ปู่องค์ปู่ศรีสุโธและแม่ศรีปทุมมา <coughs> วิสุทธิเทวา ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาจิตตังอหังวันทาวมหาลาโภปูศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ขอให้ดลบันดาลให้พี่น้อง FC ของลูกนี้จง ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเถิดพี่น้องสาธุ กราบสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาชมนะครับมาติดตาม ผมมหานาเมตตานะโภคทรัพย์ มหานาชาลิติอิติอรหัง จักขุพันธังนะชาลิติ เอหิมะมะ พี่น้อง นี่คาถามหาลาภนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น ลุงไม่ได้ท่องให้ฟังนะครับคาถาเงินล้านพี่น้องสวดได้ไหมถ้าสวดได้ก็สวดกันนะครับ มันเพียรภาวนาก็ดีนะครับพี่น้องที่ลุงลงให้ครับสูตรก็คือสูตรผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงของเก่าไว้นะครับหวยใหญ่ใกล้มาถึงแล้วพี่น้อง ก็จะเป็นวันที่15จะฟันเด็ดๆให้นะครับพี่น้องที่ลงไปก็ให้ซื้อไว้ก่อนนะครับ จะเด็ดแค่ไหนเด็ดอย่างไรนะครับพี่น้อง ก็รอเป็นวันที่15นะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะวันพระนะครับวันนี้เป็นวันโกน ขอให้พี่น้องจง ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ลุงของเก่าสามชัยขอ กล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงนะครับ ขอให้เจริญเจริญทุกท่านทุกคนเทินนะครับ ผู้ที่ทำบุญมาหรือว่าผู้ที่แอดไลน์เข้ามาขอนะครับ ก็ลุงลงให้นะครับเข้ามาดูลุงด้วยนะครับที่ เพจลุงของเก่าสามชัยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็จะได้เจอนะครับ ทุกวันเวลาเดียวนี้ ที่ลุงจะลงให้นะครับเลิกงานดึกทุกวันนะครับทำงานต้องต่อซาเล้ง ให้ลูกค้านะครับช่วงนี้ก็โควิดพี่น้อง ก็จะซาไม่ซาหรือว่าจะยังไงลุงไม่ทราบนะครับลุงไม่ได้ไปไหนนะครับลุงอยู่กับบ้านครับทำงาน ช่วยลูกชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานซ่อมงาน เชื่อมนะครับงานทุกอย่างนะครับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องเลื่อยไม้นะครับเครื่องเลื่อยยนต์นะครับพี่น้อง ลุงของเก่าซ่อมได้นะครับพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยโซเชียลทุกท่านนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ก็ ลุงแนะนำให้ จะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ หากของท่านชำรุดแล้วหรือว่ามันเก่ามัน ไม่ดีนะครับลุงซ่อมให้นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วย ก็ ราคาก็อยู่ที่คุยกันนะครับ ถูกสุดๆพี่น้อง ทำเพื่ออยู่รอดนะครับเพื่ออยู่ได้นะครับเอาแค่พอเพียง เอาแค่พอดีพี่น้อง ครับดีไม่ดีก็ลองดูกันนะครับใคร ก็แอดไลน์มาถามนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับถ้าอยู่ไกลมากลุงไปรับเอามาไม่ได้ลุงก็ จนใจนะครับพี่น้อง <coughs> ครับครับสวัสดีนะครับเด้อพี่น้องเข้ามาก็ได้นะครับเนาะ นี่นั่นท้องอยู่นะครับเด้อ กินข้าวกับย่างลิ้นนะครับพี่น้อง แซ่บอยู่แล้วครับแต่ว่าเฉียวบ่มีพี่น้องเนาะยำยากคือว่านั่นละ คนก็ ปูนนี่แหละเนาะครับเนาะอย่าว่าปานนี้เถอะครับ ก็บางคนก็ ใหญ่พอเกิดดน นะครับเฒ่าพอเกิดดนก็มีพี่น้อง แก่พอเกิดนานก็มีนะครับ ก็หนึ่งสมองสองมือของลุงนี่แหละครับที่พ่อจะ มีแนวทางให้พี่น้องได้ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องขอฝากไว้นะครับแต่ละคลิป ก็บ่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับเด้อ ลุงขอฝากไว้นะครับลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ก็ผู้เดิมเวลาเดิมครับจะลงให้มื้อนี้ว่าตะเว้นอยู่กะ ต้องมาคำนวณสูตรนะครับพี่น้องก็ผู้ขอกันมากกะแนวทางของออมสินนะครับเนาะ ลุงลงให้ในคลิปเดียวเลยนะครับเด้อไม่ว่าจะเป็นออมสินกับ น้อยสามน้อยนะครับมืออื่น จะแตกหรือไม่ไปกันต่อได้นะครับ ก็1551ก็ไปเข้าที่ VP นะครับเนาะไปไม่ถึงครับดวงดาว ก็พี่น้องก็ ซื้อกันไปครับหมดทุกโตครับกาบ่หลายโตเด้อพี่น้อง เลขลุงลงให้ไม่ถึง24คู่แล้วครับ ก็แค่12ก็ถ้า12ก็24ครับไม่ถึง30คู่แล้วครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับเด้อ ก็มื้อนี้จะตัวเลข ที่น่าจะเป็นนะครับ มืออื่นนี่นะครับพี่น้อง <coughs> ทั้งสูตรคำนวณทั้งสูตร ก็สูตรไม่จับร่วมก็ได้คงจะเป็น3ตัวแตก3ตัวนี้ ถึงจะหลายชุดกับพี่น้องก็อย่าทิมนะครับซื้อไว้นะครับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้ในการเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง แล้วแต่ท่านนะครับเด้อจะอย่างไรก็ตามลุงบ่ปักหมุดให้ผู้ใด ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ซื้อกับไผบ่รู้เรื่องนะครับพี่น้อง ก็แอดไลน์เข้ามานะครับถามลุงได้แต่ว่า ลุงบ่มีปักหมุดให้นะครับ เพราะว่าเป็น เพจของ YouTube นะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเด้อ พี่น้อง ว่าลุงบ่รับนะครับปักหมุดปักเม็ดยังลุงบ่เอาครับ ก็วิ่งรูดพรุ่งนี้นะครับพี่น้องมี2กับ3มี5กับ8พี่น้อง2กับ5 3กับ8นะครับเด้อ จอเด็ดครับ58 87พี่น้อง ตัวเลขน่าจะเป็นก็มี2 3 8 3นะครับ 52 21นะครับพี่น้อง ก็53 45 43 29นะครับ บ่หลายคู่นะครับพี่น้อง ก็มีแค่10คู่นะครับ10คู่ก็20นะครับไม่ถึง24ก็3ตัวรูดนะครับ3ตัวเจาะนะครับ เลขน่าจะเป็นนะครับพรุ่งนี้035นะครับ253 643น่าจะเบิ้ลจะตองได้นะครับพรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ55พี่น้อง จะลาจะทิมนะครับเด้อซื้อไว้เพื่อ ที่ลุงให้เป็นแนวทางนะครับ บางคนบอกไม่ได้กลับตับแตกนะครับพี่น้อง ครับบ่ได้กลับครับ ก็ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ887ครับ035 726 368 253 643 355นี่แหละครับพี่น้อง ก็ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็คงจะให้นะครับที่เดียวไปเลยนะครับบ่ว่าจะเป็น หวยออมสินวันที่16นะครับ ลุงจะลงสลับให้กับ หวยรายวันแล้วครับพี่น้อง ลงให้กับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง นะครับไม่ให้งมงายนะครับเด้อ แล้วแต่ซื้อบ่ซื้อลุงบ่ว่านะครับแต่ว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์ลุงแน่เท่านั้นก็พอใจแล้วนะครับเนาะ ถ้าซื้อถ้าได้ก็ทำบุญมาที่ลุงของเก่านะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ตัวเลขออมสินก็มีสวยๆนะครับ418นะครับพี่น้อง เลขออมสินงวดนี้นะครับเด้อวิ่ง4วิ่ง1รูด รูด4รูด1นะครับ4 1 1 4นะครับออมสิน4994นะครับ4884 1881นะครับ3ตัวแตกคือ418พี่น้อง นะครับ942 821นะครับ601ตัวเลขน่าจะเป็น49 14 12 18 11แล้วก็42ย้อนคลิปดูเอานะครับพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องแคปก็ได้นะครับย้อนคลิปดูเอาก็ได้ครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับคลิปวิดีโอ ครับฝากพี่น้องไว้นะครับ ย้อนเข้าไปฟังก็ได้นะครับ ก็0.5 วิก็เหมือนเดิมนะครับ จะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสังเกตนะครับ ที่ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับพี่น้อง วันที่ 16 <coughs> พคนี้ พี่น้องคงจะได้กัน3ตัวแตกนะครับ <coughs> 16 พค 63 ตัวเลขสวยมากนะครับเลขวันที่ 16 ครับพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ872ครับ271นะครับ ไม่ว่าจะเป็น578นะครับ479 859นะครับพี่น้อง การันตีนะครับวิ่งบนวิ่ง บนนะครับ บนล่างนะครับ79นะครับ สองตัวน่าจะเป็นนะครับ79 59 71 12 27 19นะครับ29นะครับพี่น้อง17ฟันธงนะครับล่าง17 27นะครับ12พี่น้องเน้นๆนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับให้พี่น้องจง นอนหลับฝันดีก็แล้วกันนะครับลุงก็จะให้ดูท้ายคลิป 0.5 นะครับวินาที นี่ นะครับลุงไม่ได้โม้นะครับลุงให้ดูด้วย นี่ครับตัวเลขนะครับพี่น้อง ถ้าใครบอกหลายตัวก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับ ดูเฉยๆก็ได้พี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสังเกตแค่นั้นนะครับเพื่อเป็น แนวทางแล้วก็สังเกตให้ดูว่าน่าจะเป็นและน่าจะมานะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขของวันที่ 16 นะครับพี่น้อง ก็ลงให้อย่างนี้เลยนะครับ ก่อนหวยออกทุกวันก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็แล้วกัน ก็นี่ตัวเลขออมสินนะครับพี่น้อง มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวเลขออมสินนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ พบกับลุงเจอลุงทุกวันนะครับลุงของเก่าสามชัยไข่พิมพ์เข้ามา ดูแล้วก็ดูให้จบนะครับ ไม่ต้องข้ามโฆษณานะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เข้ากันที่หวยรายวันนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพื่อเป็นแนวทางพรุ่งนี้นะครับ ซื้อทุกตัวนะครับพี่น้องจะไปคัดซื้อก็แล้วแต่นะครับ ลุงไม่ปักหมุดนะครับซื้อที่ไหนนะครับ ลุงไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ตัวเลขที่น่าจะเป็นน่าจะมานะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอฝากไว้นะครับ อยากทำบุญก็แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ลุงของเก่านะครับ 0933933188 นะครับย้อนไปดูคลิปเมื่อวานนี้จะมี เบอร์โทรนะครับ จำไม่ได้นะ ย้อนมาฟัง เอานะครับพี่น้องย้อนกลับไปฟังก็ได้ ลุงฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่น้องจงนอนหลับฝันดี ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติ ขอให้ได้ ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านทุกคนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับหรือ16 พฤษภานี้พี่น้องขอให้ น้องจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุ